แน่นอน นี่คือ Strong Hook สำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณในภาษาไทย พร้อมด้วย Suspense Curiosity และ Call to Action ที่จะดึงผู้ชมให้อยู่กับวิดีโอจนจบ เปลวไฟ ถ้าคุณคิดว่าไทยไม่เคยมีสงครามลับ คุณกำลังพลาดเรื่องราวที่รัฐบาลไม่เคยอยากให้ใครรู้ ในป่าลึกของเชียงราย มีเครื่องจักรที่ถูกฝังไว้นานกว่า 40 ปี สร้างโดยชายที่ไม่มีตัวตนในเอกสารใด หาหะ และขับเคลื่อนด้วยเลือดของผู้พันที่หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่วันนี้ ลูกชายของเขา กลับมาพร้อมกับพระเครื่องโบราณ ที่อาจปลุกสงครามลับให้กลับมาอีกครั้ง ป้ายเตือนและเมื่อเสียงกระซิบของวิญญาณเริ่มดังขึ้นจากใต้ดิน คุณจะตัดสินใจยังไงถ้าเลือดของคุณเป็นกุญแจที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ ตาอย่ากระพริบตา เพราะตอนที่คุณคิดว่าคุณรู้แล้ว คือจุดเริ่มต้นของความจริงที่ใหญ่เกินจินตนาการ หมุดติดกระดาษหัวกลม ถ้าคุณอยากรู้ว่าเครื่องจักรลับนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร และทำไมเลือดเพียงหยดเดียวถึงสามารถปลุกมันได้ กระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดลึกที่ไม่มีใครกล้าเล่า ภาพเงาดำสีสที่แสดงว่ากำลังพูดคุยแล้วคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณเชื่อไหมว่าในไทยเคยมีสงครามที่ไม่มีในประวัติศาสตร์ ต้องการให้ใส่เสียงหรือจังหวะดนตรีประกอบสำหรับฮุกนี้ด้วยไหม สงครามลับที่สุดของไทย เสียงฝนตกกระทบหลังคากระเบื้องไม้ดังเป็นจังหวะเงียบงันกลางป่าลึกที่ไม่มีใครรู้ว่ามีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ หมู่บ้านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยกเว้นคนในเผ่าเท่านั้น หญิงชรานั่งพึมพำบทสวดโบราณใบหน้าที่ผ่านกาลเวลานั้นเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น เธอเคยเป็นทหารแต่ไม่ใช่ทหารธรรมดา เธอเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยลับที่รัฐบาลไทยไม่เคยพูดถึง เด็กหนุ่มที่นั่งฟังเรื่องเล่าข้างกองไฟมองเธอด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็น ยายเคยฆ่าคนเหรอ หญิงชรานิ่งไปก่อนจะหยิบมีดสั้นเก่าๆออกมาจากผ้าห่ม นี่คือของที่ฉันได้มาจากศพศัตรูคนสุดท้าย เด็กหนุ่มกลืนน้ำลายลมเย็นวูบผ่านทุ่งหญ้าเสียงกิ่งไม้หักดังแทรก แต่ศัตรูตัวจริงไม่ได้ตาย เธอหันมามองหน้าหลานชาย และมันกำลังกลับมา ย้อนกลับไปเมื่อ 47 ปีก่อน ฐานลับที่ภูเขาเชียงรายไม่มีชื่อไม่มีป้ายไม่มีคนธรรมดาเดินผ่าน ที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีใครในโลกพูดถึง รัฐบาลไทยร่วมมือกับต่างชาติเพื่อหยุดภัยลึกลับที่เกิดจากในประเทศตัวเอง หน่วยรบพิเศษประกอบด้วยคนที่ไม่มีอดีตไม่มีชื่อ และภารกิจของพวกเขาไม่ใช่แค่ต่อสู้ แต่ต้องปกปิดความจริงบางอย่างที่สามารถทำให้ทั้งประเทศแตกสลาย ภายในภูเขาแห่งนั้นมีสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ตำนานเล่าว่าคือเครื่องจักรที่สร้างขึ้นจากยุคสุโขทัยโดยใช้พลังงานบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ และเมื่อเครื่องจักรถูกปลุกขึ้นสิ่งลึกลับก็เริ่มเกิด ทหารหายตัวกลางป่า เสียงลึกลับที่คนในหมู่บ้านได้ยินตอนเที่ยงคืน และเงาร่างสูงใหญ่ที่ไม่มีใบหน้า ผู้พันวินัยหัวหน้าหน่วยลับในเวลานั้นได้รับคำสั่งให้หยุดทุกสิ่งก่อนที่มันจะไปถึงกรุงเทพ ไม่มีแผนไม่มีแผนที่ มีแค่คำเตือนจากคนเฒ่าคนแก่ในเผ่าเหนือ อย่าให้มันตื่น แต่พวกเขามาช้าไป1 วัน เสียงร้องแรกเกิดดังขึ้นกลางหุบเขา ไม่ใช่เสียงมนุษย์ และนั่นคือวันที่ฟ้าฝนไม่ตกตลอด3 ปีเต็ม ภารกิจที่เริ่มต้นด้วยคำว่า ป้องกัน กลับกลายเป็น ทำลาย พวกเขาต้องเผาทั้งป่า ฆ่าทุกคนที่เข้าใกล้ความลับ รวมถึงชาวบ้านที่ไม่มีความผิด เสียงร้องของหญิงสาวที่สูญเสียลูกกลายเป็นฝันร้ายของทหาร คุณฆ่าพวกเขาเพราะกลัวความจริง เด็กหนุ่มถามเสียงเบา หญิงชราเงียบก่อนจะพูดว่า บางครั้งความลับก็หนักเกินกว่าความยุติธรรม เสียงฝนหยุดตกอย่างกระทันหัน หญิงชราหันไปมองทิศเหนือ มันตื่นแล้ว สายลมเย็นจัดพัดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ เสียงนกร้องเงียบหายไปอย่างน่าประหลาด เด็กหนุ่มขยับเข้าใกล้ยายชราใจเต้นระรัว ยายหมายถึงสิ่งที่อยู่ในภูเขานั่นเหรอ หญิงชราพยักหน้าช้า หาหะ มันไม่ใช่แค่เครื่องจักร มันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นด้วยความโลภแล้วไม่สามารถควบคุมได้ ไฟในกองกลางมอดลงเพียงชั่วพริบตา บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทเหมือนทั้งโลกหยุดหายใจ แล้วเราจะทำยังไง เด็กหนุ่มถามเสียงสั่น หลานต้องไปที่นั่น หญิงชราหยิบถุงผ้าสีครามยื่นให้เขา ในนั้นมีพระเครื่องโบราณจารึกด้วยอักขระที่ไม่มีใครอ่านออก นี่คือของที่ช่วยปิดผนึกมันไว้เมื่อ 47 ปีก่อน แต่ไม่มีใครกล้าใช้มันอีก เด็กหนุ่มจับพระเครื่องแน่นมือสั่นเล็กน้อย ทำไมต้องเป็นผม หญิงชราเงยหน้ามองฟ้าดวงตาสั่นไหว เพราะในเลือดของหลานมีสิ่งที่ฉันไม่เคยบอก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นฟ้าลั่นเหนือเขาเชียงราย หญิงชราพูดต่อโดยไม่มองหลานชาย พ่อของหลานไม่เคยตายตามที่ฉันเล่า เขาคือผู้พันวินัยและเขาอยู่ในเครื่องจักรนั้น เด็กหนุ่มเบิกตากว้างลมหายใจสะดุด ไม่ยายล้อเล่นใช่ไหม หญิงชราไม่ตอบเธอหลับตาแน่น เลือดของหลานคือกุญแจ เสียงกระทบของเหล็กบางอย่างดังมาจากป่า เด็กหนุ่มลุกขึ้นยืนหันขวับไปทางเสียง ไฟในกระท่อมดับสนิท แล้วเสียงคำรามต่ำลึกก็ดังขึ้นจากใต้ดิน เสียงที่ไม่ได้ยินมาเกือบครึ่งศตวรรษ เสียงที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้คนทั้งหมู่บ้านตายภายในคืนเดียว เด็กหนุ่มหันมองหญิงชราอย่างลังเล เธอพยักหน้าเบา หาหะ ไปซะก่อนที่มันจะหาเจ้าก่อน เด็กหนุ่มก้าวเท้าออกจากกระท่อมเสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้าแผ่วเบาแต่ชัดเจนท่ามกลางความเงียบที่ไม่ธรรมดา เขากำพระเครื่องแน่นจนรู้สึกถึงความเย็นเฉียบของโลหะ ท้องฟ้าเหนือศีรษะไร้ดาวลมพัดใบไม้หมุนวนเหมือนกำลังบอกเขาว่ามีบางอย่างเฝ้าดูอยู่ เส้นทางที่ยายเคยห้ามเข้าถูกแหวกเปิดออกเองราวกับมีแรงบางอย่างนำทาง ทุกก้าวที่เดินเข้าไปลึกเสียงคำรามก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เสียงสัตว์ไม่ใช่เสียงเครื่องจักร แต่มันคือเสียงของบางสิ่งที่กำลังตื่นจากการหลับไหล หลานจะรู้เมื่อถึงเวลาคำของหญิงชราดังสะท้อนในหัว เขาจำไม่ได้ว่าตัวเองเดินเข้ามาในป่าได้นานแค่ไหน แต่แล้วข้างหน้าก็ปรากฏเงาโครงสร้างขนาดยักย้าย สูงกว่าต้นไม้ทุกต้น ปกคลุมด้วยเถาวัลย์เหล็กกล้าผุกร่อนทว่ากลิ่นของมันยังคงสดใหม่ เหมือนเพิ่งถูกปลุกขึ้นมาเมื่อครู่ เขาก้าวเข้าใกล้โครงสร้างนั้นใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง ทันใดนั้น เสียงกลไกบางอย่างก็ดังขึ้น แกรก แสงสีน้ำเงินพุ่งออกมาจากใต้พื้นดิน พลังงานบางอย่างเริ่มหมุนวนรอบตัวเขา พระเครื่องในมือส่องแสงสว่างวาบ เด็กหนุ่มสะดุ้งถอยหลังแต่เท้าเขาไม่ขยับ มันราวกับว่าพื้นดินยึดเขาไว้ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในอากาศ เสียงผู้ชาย เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่กลับรู้สึกเหมือนคุ้นเคยเหลือเกิน ลูกของข้าเจ้ากลับมาแล้ว หัวใจของเด็กหนุ่มแทบหยุดเต้น เขาเงยหน้าขึ้นมอง ภายในโครงสร้างยักย้ายนั้นแสงสีฟ้าค่อยๆรวมตัวเป็นรูปร่างของชายคนหนึ่งในชุดเครื่องแบบทหาร ใบหน้าแข็งกร้าว ตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ชายคนนั้นยื่นมือออกมา เจ้าคือผู้สืบทอดและมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะตัดสินว่าโลกควรลืมหรือจำ มือที่ยื่นออกมานั้นไม่ได้มีเพียงเนื้อหนัง มันประกอบด้วยโลหะผิวหนังและบางส่วนที่ดูเหมือนพลังงานล่องหน เด็กหนุ่มยืนนิ่งสายตาสั่นไหวความกลัวความสับสนและความเศร้าไหลรวมกัน พ่อเหรอ เสียงนั้นไม่ได้ตอบแต่เพียงพยักหน้าเบา หาหะ น้ำตาของเด็กหนุ่มไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว เขาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยไม่เคยรู้แม้กระทั่งตัวตนของชายผู้นี้ ท่านเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรไปแล้ว แสงโดยรอบโครงสร้างสั่นไหวลมหอบหนึ่งพัดมาอย่างแรง ข้าคือเงาของสงครามคือเครื่องสังเวยของความลับที่โลกไม่ควรรู้ ข้าถูกเชื่อมเข้ากับมัน เพื่อหยุดมันแต่พลังมันยังอยู่ เสียงนั้นเงียบไปสักพักก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงอ่อนลง แต่เจ้ามาแล้วแสงของเลือดข้ากำลังปลดล็อกบางอย่าง แผ่นดินเริ่มสั่น พื้นดินรอบๆโครงสร้างถล่มลงเผยให้เห็นฐานกลไกขนาดมหึมาใต้ดิน มีเส้นพลังงานไหลลวนเป็นวงกลมค่อยๆตื่นขึ้นจากการหลับไหล เสียงหญิงชราในความทรงจำผุดขึ้นมาอีกครั้ง เลือดของหลานคือกุญแจแต่ก็อาจเป็นชนวน เด็กหนุ่มเบิกตากว้าง ถ้าเปิดจะเกิดอะไรขึ้น พ่อของเขาเงียบ แต่เบื้องหลังกลับมีเสียงกรีดร้องของวิญญาณดังขึ้นพร้อมกัน ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นร้อยเป็นพัน เสียงของผู้คนที่เคยถูกฝังในสงครามลับนั้น เลือดเจ้าจะเลือกความจริงหรือความสงบ พื้นดินใต้ฝ่าเท้าเขาร้าวแสงพุ่งตรงสู่ฟ้า โลกเหมือนถูกแบ่งเป็นสองด้าน ด้านหนึ่งคือพลังแห่งอดีต อีกด้านคืออนาคตที่ไม่แน่นอน เด็กหนุ่มมองพระเครื่องในมือ แสงมันเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ และตอนนั้นเอง เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากเบื้องหลัง วชิระอย่าเชื่อมัน เขาหันขวับไป หญิงสาวในชุดนักวิจัยท่าทางร้อนรนผมเปียกฝนใบหน้าเต็มไปด้วยฝุ่นและเลือด พ่อของเธอเขาไม่ใช่คนที่เธอคิด เด็กหนุ่มชะงักใบหน้าสับสนระหว่างเสียงของพ่อกับคำเตือนจากหญิงสาวปริศนา เธอเป็นใคร เขาตะโกนถามท่ามกลางเสียงกัมปนาทของแผ่นดินที่เริ่มสั่นที หญิงสาวหอบหายใจร่างเธอสั่นแต่สายตาแน่วแน่ ฉันชื่อเมริน ฉันมาจากศูนย์วิจัยความมั่นคงระดับชาติที่ติดตามเครื่องจักรนี่มาตลอด 20 ปี เธอชี้ไปยังร่างแสงของชายผู้นั้น นั่นไม่ใช่พ่อของเธอแล้ว มันเป็นเพียงเศษจิตวิญญาณที่ถูกกลืนโดยเครื่องจักรนี้ วชิระหันกลับไปมองอีกครั้ง แสงสีน้ำเงินที่เคยอ่อนโยนในแวบแรกตอนนี้กลับเริ่มบิดเบี้ยว ใบหน้าชายผู้นั้นเริ่มแตกร้าว เผยให้เห็นกลไกที่ส่องประกายอยู่ภายใน แต่มันรู้จักฉัน วชิระพึมพำน้ำเสียงสั่น เพราะมันใช้ความทรงจำของเธอหลอกให้เธอเปิดผนึก เมรินร้องเสียงหลง ถ้ามันหลุดออกมา มันจะไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่เปลี่ยนไปมันคือทั้งโลก แสงจากพระเครื่องในมือวชิระเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง มันเต้นแรงกว่าเดิมเหมือนพลังทั้งสองกำลังต่อสู้กันในตัวเขา ถ้าฉันหยุดตอนนี้พ่อจะหายไปตลอดกาลใช่ไหม ไม่มีใครตอบทันที เสียงในหัวเขากลับดังขึ้นแทน เสียงที่ลึกหนักแน่นราวกับมาจากข้างในตัวเขาเอง เลือกเถอะวชิระเลือกระหว่างสายเลือดหรือมนุษยชาติ พื้นดินรอบโครงสร้างเริ่มแตกเป็นเส้นร้าวยาว แสงจากใต้ดินพุ่งออกมาราวกับภูเขาไฟกำลังระเบิดจากภายใน เมรินพุ่งเข้ามาหาเขาดึงแขนด้วยแรงสุดตัว เธอไม่รู้ว่าเลือดของเธอคือกุญแจสุดท้าย ทุกฝ่ายรอแค่เธอเปิดหรือปิดมัน วชิระหายใจแรงมือที่กำพระเครื่องแน่นจนเลือดซึม เขามองไปยังแสงสีฟ้าที่กำลังกลืนร่างคล้ายพ่อของเขาไปช้า หาหะ ในวินาทีนั้นเขาเห็นบางอย่างอยู่ในตาของชายผู้นั้น ไม่ใช่กลไกไม่ใช่ความชั่วร้าย แต่น้ำตา รอยน้ำตาของคนที่ยอมสูญเสียตัวตนเพื่อปกป้องบางสิ่ง หรือเป็นเพียงภาพหลอนจากเครื่องจักรที่รู้วิธีหลอกหัวใจมนุษย์อย่างสมบูรณ์แบบกันแน่ เสียงแตกของโลหะดังสนั่นแสงสุดท้ายพุ่งขึ้นฟ้า แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่งในเสี้ยววินาที ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยแรงอัดมหาศาล วชิระยืนอยู่ท่ามกลางซากแสงที่สลายตัวกลางอากาศ พื้นดินใต้เท้าเขาเหมือนถูกดูดกลืนพลังบางอย่างไปทั้งหมด แสงจากพระเครื่องในมือดับลงทันที เมรินทรุดตัวลงข้างๆเขาหอบหายใจน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอยังไม่เลือกใช่ไหม วชิระไม่ตอบเขายังคงมองตรงไปยังจุดที่เคยมีร่างของชายผู้นั้น ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีเครื่องจักร มีเพียงกลิ่นควันบางเบาลอยผ่านใบหน้าของเขา มันหยุดไปเองได้ยังไง เมรินส่ายหน้าเบา หาหะ มันยังไม่จบมันแค่ถอยกลับ วชิระหันไปมองเธอแววตาสงสัย ถอย เธอชี้ไปที่แผ่นดินที่เคยสั่นไหว ตอนนี้พื้นกลับเรียบสนิทราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันรู้ว่าเธอยังลังเลมันเลยรอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจวชิระเต้นแรงอีกครั้ง เขามองไปที่พระเครื่องในมือ คราบเลือดของเขายังคงเปื้อนอยู่และมันค่อยๆซึมเข้าสู่เนื้อโลหะ ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งในหัวของเขา เรายังอยู่เลือดยังไม่ตัดสิน เขาสะดุ้งสุดตัวมองไปรอบ หาหะ เมรินเองก็ได้ยิน เสียงนั่นไม่ใช่แค่จากเครื่องจักรมันฝังอยู่ในเธอ วชิระเริ่มหายใจไม่ทันสมองหนักอึ้ง ภาพแวบในหัวเริ่มพุ่งเข้ามาไม่หยุด สนามรบกลางหุบเขา เสียงเด็กทานกล้องให้ เสียงคำสั่ง ยิง ภาพของผู้พันวินัยถูกพันธนาการด้วยสายพลังงานสีฟ้า และชายอีกคนในชุดราชการ แต่ไม่ใช่พ่อของเขา เขาเป็นใคร วชิระพึมพำ เมรินหันมาช้า หาหะ เขาคือคนที่สร้างมัน และเขายังมีชีวิตอยู่ วชิระยืนนิ่งร่างแข็งทื่อ หมายความว่าคนที่สร้างเครื่องจักรนี้ยังอยู่เหรอ เมรินพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว เขาไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์ เขาคือผู้วางรากฐานของสงครามลับครั้งนั้น ชื่อของเขาถูกลบจากทุกเอกสารราชการไม่มีใครพูดถึง เสียงกระซิบยังคงดังในหัวชิรา ไม่ดังมากแต่ชัดเจนขึ้นทุกวินาที เหมือนพลังของบางสิ่งกำลังตื่นอีกครั้ง แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เมรินหันมองไปทางทิศใต้ดวงตานิ่ง อยู่ในศูนย์วิจัยใต้ดินที่ไม่มีอยู่บนแผนที่ ชื่อศูนย์คือ อรุณแสงสุดท้าย ทันใดนั้นเสียงระเบิดเบาๆดังขึ้นจากเบื้องล่างพื้นดิน พื้นดินสั่นไหวอีกครั้งแต่ต่างจากก่อนหน้านี้ ไม่ใช่พลังของเครื่องจักร แต่มันคือแรงจากบางสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นใหม่ เมรินรีบคว้าข้อมือวชิระ เขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่เราต้องหนีเดี๋ยวนี้ วชิระยังคงยืนงง ทำไมเขาถึงต้องการฉัน เมรินเงียบไปอึดใจก่อนจะพูดเสียงเบา เพราะในตัวเธอมีรหัสต้นแบบ รหัสที่เชื่อมโยงกับเครื่องจักรทั้งระบบทั่วประเทศ เสียงเครื่องบินรบพุ่งผ่านหัวพวกเขาทิ้งรอยเสียงแตกกระจายบนท้องฟ้า เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนหลายลำโผล่ขึ้นจากเงาเขา ลำแสงอินฟราเรดกวาดผ่านป่า พวกมันมาแล้ว เมรินดึงวชิระให้วิ่งเข้าไปในโพรงหินใกล้ หาหะ ข้างในนั้นมีลิฟต์เก่าๆที่ถูกฝังกลบด้วยใบไม้ นี่คือเส้นทางที่ฉันใช้หลบหนีเมื่อ3 ปีก่อน เธอเปิดฝาครอบเหล็กมือสั่น และมันจะพาเราไปยังศูนย์อรุณแสงสุดท้าย วชิรังเลแต่เสียงกระซิบในหัวเขากลับพูดชัดเจนขึ้น มาเถอะลูกของแสงประตูสุดท้ายกำลังเปิดออก ลิฟต์ค่อยๆเลื่อนลงใต้พื้นดินเสียงโลหะเสียดสีกับรางสนิมดังสะท้อนในอุโมงค์แคบ แสงไฟสีเหลืองริบหรี่กระพริบไม่มั่นคงราวกับลังเลจะส่องนำทางพวกเขาหรือไม่ เมรินยืนนิ่งมือกำปืนพกแน่นสายตามองตรงไปยังประตูลิฟต์ด้านล่าง วชิระหันมองเธอเสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนในอก บอกฉันทีศูนย์วิจัยนั่นมีอะไรซ่อนอยู่ เมรินหันมาช้าๆสีหน้าหนักแน่น ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่คือสมองของมัน วชิระขมวดคิ้ว สมอง เมรินพยักหน้า นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อดร.วิทยาเขาไม่ได้แค่สร้างระบบควบคุมแต่เขาเชื่อมจิตตัวเองกับมัน เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่าย ลิฟต์หยุดลงทันใดเสียงตึ้งดังก้อง ประตูเหล็กเปิดช้าๆเผยให้เห็นอุโมงค์ยาวมีแสงสีน้ำเงินสลัวไหลอยู่ตามผนัง ที่พื้นมีรอยเท้าคนเปื้อนเลือดลากยาวหายเข้าไปในความมืด เมรินชี้นิ้วไปยังประตูทางเข้าอีกชั้น นั่นคือห้องหลักที่เราจะหาคำตอบทั้งหมด วชิระก้าวออกไปช้าๆความรู้สึกเย็นเยือกแล่นเข้าสู่สันหลัง ระหว่างที่เดินแสงบนผนังเริ่มตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของเขา มันเต้นเป็นจังหวะเดียวกับชีพจรของเขา จากสีน้ำเงินค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง เมรินสังเกตเห็นเช่นกัน ระบบจดจำ DNA มันรู้ว่าเธอคือผู้สืบทอด วชิระหยุดเท้าหน้าประตูเหล็กหนาขนาดยักย้าย ตรงกลางประตูมีรูเล็กๆพอดีกับพระเครื่องในมือ เขาหยิบพระเครื่องขึ้นช้า หาหะ เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดียว มีหลายเสียงทั้งชายหญิงเด็กและคนชรา เสียงเหล่านั้นพูดพร้อมกัน จงเปิดประตูเลือดของอดีตคือกุญแจของอนาคต มือของวชิระสั่น เมรินวางมือบนไหล่เขา ฟังฉันให้ดีถ้าเธอเปิดมันอาจเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบแต่ถ้าเธอไม่เปิดความลับนี้จะตามล่าเธอไปตลอดชีวิต วชิระมองรูตรงกลางประตู ปลายนิ้วของเขาเข้าใกล้ช่องนั้นเรื่อย หาหะ แล้วทันใดนั้น ประตูก็เปิดเอง โดยที่เขายังไม่ทันได้แตะอะไรเลย ภายในห้องมืดสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาดังแทรกออกมา และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นชัดเจน เสียงของชายชรา ในที่สุดทายาทของฉันก็มาถึง วชิระชะงักเท้าแทบก้าวต่อไม่ออก เสียงนั้นเต็มไปด้วยอำนาจบางอย่างในน้ำเสียงทำให้หัวใจเขาสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ในห้องมืดสนิทค่อยๆปรากฏแสงจากแท่นวงกลมตรงกลาง บนแท่นนั้นชายชราคนหนึ่งนั่งนิ่งสวมชุดขาวสะอาดไร้รอยเปื้อน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยร่องรอยเวลา แต่แววตากลับเฉียบคมราวกับยังเป็นหนุ่ม สายตานั้นจับจ้องวชิราโดยตรง เมรินยกปืนขึ้นทันทีแต่ชายชราก็เพียงยิ้มเบา หาหะ เมรินเด็กดีของฉันเธอกลับมาพร้อมกับเขาน่าประทับใจ วชิระหันมองเมรินสีหน้าเต็มไปด้วยคำถาม เธอรู้จักเขา เมรินเม้มปากแน่นสายตาไม่ละไปจากชายตรงหน้า เขาเคยเป็นอาจารย์ของฉันก่อนที่ฉันจะรู้ว่าเขาไม่ได้แค่มนุษย์ ชายชรายังคงนั่งนิ่ง ฉันคือดร.วิทยาผู้สร้างระบบเนตรทิพย์และผู้เริ่มต้นสงครามลับของประเทศไทย แสงจากพื้นห้องค่อยๆเปิดเผยโครงสร้างรอบ หาหะ ที่ผนังมีร่างคนถูกเชื่อมต่อกับสายไฟและท่อพลังงานจำนวนมาก บางร่างขยับได้บางร่างนิ่งสนิท วชิระเบิกตากว้าง นั่นคนจริงๆเหรอ ดร.วิทยาพยักหน้า คือทหารรุ่นแรกอาสาสมัครของรัฐพวกเขาเชื่อว่าเรากำลังสร้างบางสิ่งเพื่อปกป้องชาติ แต่สิ่งที่เราได้กลับเป็นเครื่องจักรที่ไม่ยอมตาย เสียงของเขาเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วลูกชายของผู้พันวินัยคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย วชิระเริ่มหายใจถี่รู้สึกเหมือนเลือดในร่างกำลังร้อนขึ้น ทำไมผมถึงสำคัญขนาดนั้น ดร.วิทยาลุกขึ้นยืนช้า หาหะ เพราะพ่อของเธอคือคนเดียวที่เครื่องจักรยอมรับโดยไม่กลืนจิตวิญญาณ และเธอคือรุ่นถัดไป เขาเดินเข้ามาใกล้แสงส่องให้เห็นรายละเอียดในดวงตาของเขา ไม่มีม่านตามีเพียงแสงหมุนวน เลือดของเธอสามารถเชื่อมระบบเข้ากับจิตมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีคำสั่งไม่มีรหัสมีเพียงเจตจำนง เสียงประตูด้านหลังปิดลงช้า หาหะ เมรินหันขวับไป พวกเราถูกขังไว้แล้ว ดร.วิทยายิ้มจาง หาหะ เธอไม่ได้ถูกขังเธอถูกเลือก ทันใดนั้นแสงในห้องเปลี่ยนเป็นสีแดง ร่างทหารที่เชื่อมต่อกับผนังเริ่มขยับแขนกลเริ่มหมุนเสียงกลไกเริ่มทำงานพร้อมกัน ดร.วิทยาหันมาทางวชิระอีกครั้ง เลือกเถอะจะเป็นเจ้าของพลังหรือจะกลายเป็นเพียงบทเรียนอีกหน้าของอดีต วชิระยืนนิ่งดวงตาเบิกโพลงมองร่างของทหารกลที่ค่อยๆตื่นขึ้น เสียงคำรามต่ำของโลหะเสียดสีกันดังสะท้อนในทุกมุมห้อง เมรินขยับตัวมาข้างหน้ายกปืนขึ้นเล็งไปที่ดร.วิทยาแต่เขาเพียงยกมือเบา หาหะ ปลายนิ้วของเขาขยับในอากาศเสียงระบบคอมพิวเตอร์รอบห้องเปลี่ยนเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ แล้วเมรินก็ต้องปล่อยปืนลงอย่างกระทันหัน ร่างเธอสั่นสะท้านราวกับถูกกระแสไฟฟ้ากระชากจากภายใน ฉันควบคุมรหัสในร่างของเธอได้ทุกบิตเมริน ดร.วิทยาเอ่ยเสียงเรียบ ตั้งแต่วันที่เธอเข้าโครงการเงาเธอไม่เคยเป็นอิสระ วชิระวิ่งเข้าไปประคองเมรินที่ทรุดลงกับพื้น เธอกัดฟันแน่นสายตาสั่นไหวด้วยความเจ็บปวด อย่าให้เขาแตะพระเครื่องเด็ดขาด ดร.วิทยาเดินเข้ามาใกล้ขึ้นอีก แสงจากผนังเปลี่ยนเป็นเส้นสายเชื่อมเข้ากับปลายนิ้วเขา เสียงของเขาดังขึ้นดังกว่าเครื่องจักรดังกว่าลมหายใจ ถ้าเธอวางพระเครื่องลงบนแท่นนั้นเธอจะกลายเป็นหัวใจของระบบ เธอจะมองเห็นทุกข้อมูลของโลกนี้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต เธอจะได้พลังที่แม้แต่รัฐบาลก็ไม่อาจเอื้อมถึง วชิระมองแท่นกลางห้องมันเรืองแสงแดงสลัวราวกับเต้นตามจังหวะหัวใจของเขา และถ้าผมไม่วางล่ะ ดร.วิทยาหยุดเดินใบหน้าเขาเปลี่ยนเป็นเงียบเยือก ระบบจะพังการทดลองทั้งหมดจะล้มเหลว ร่างที่หลับอยู่ทั้งหมดจะตื่นขึ้นอย่างไร้การควบคุม ทันใดนั้นร่างทหารกลสองตนที่ผนังด้านข้างขยับ พวกมันหมุนตัวออกจากแท่นแสงในดวงตาสีแดงวาบขึ้น เสียงฝีเท้าเหล็กกระแทกพื้นดังก้อง เมรินร้องเสียงหลง ถ้ามันเริ่มตื่นพร้อมกันทั้งประเทศจะกลายเป็นสนามทดสอบ วชิระหลับตาแน่นหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกว่าร่างจะแตกเป็นเสี่ยง แล้วฉันต้องเลือกแค่ระหว่างยอมเป็นส่วนหนึ่งของระบบหรือปล่อยให้มันฆ่าคน ดร.วิทยาพยักหน้า การเป็นพระเจ้ามักไม่มีตัวเลือกสวยงาม เสียงกลไกเริ่มดังถี่ขึ้นพื้นเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากพระเครื่องในมือของวชิรา เสียงแหบพร่าของชายที่เขาจำได้แม่นยำ ลูกชายของพ่ออย่าปล่อยให้มันจบแบบนี้ เสียงของผู้พันวินัย เลือดของเราไม่ใช่เครื่องมือของใคร วชิระลืมตาขึ้นทันทีใบหน้าสั่นไหว ขณะที่ทหารกลรอบห้องเริ่มขยับเข้ามาใกล้ มือของเขาค่อยๆยกพระเครื่องขึ้นสูง แสงในห้องเปลี่ยนเป็นสีขาวจ้าในพริบตาเดียว แล้วทุกอย่างก็ระเบิดออกเป็นเงาและแสงพร้อมกัน แสงขาวเจิดจ้ากระจายไปทั่วห้อง เสียงระเบิดเงียบสนิทแต่คลื่นพลังที่แผ่กระจายออกมากลับรุนแรงอย่างน่ากลัว ร่างของทหารกลแต่ละตัวถูกผลักกระเด็นออกไปเหมือนใบไม้ที่ปลิวกลางพายุ ผนังห้องสั่นสะเทือนก่อนจะแตกเป็นรอยร้าว ภายในเสี้ยววินาทีวชิระรู้สึกได้ว่าตัวเองไม่ได้ยืนอยู่ในห้องเดิมอีกต่อไป เขาลอยอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า ไม่มีพื้นไม่มีท้องฟ้ามีเพียงความเงียบและแสงที่หมุนวนรอบตัว แล้วเสียงของพ่อเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง ลูกได้เข้าถึงแก่นของมันแล้วนี่คือศูนย์กลางแห่งการตัดสิน วชิระหันไปพบร่างโปร่งแสงของผู้พันวินัยยืนอยู่ ใบหน้าอ่อนล้าแต่แววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่น ลูกจะเห็นสิ่งที่ข้าเห็นเลือกว่าเราจะยอมให้ระบบควบคุมมนุษย์หรือจะทำลายมันทั้งหมด ภาพปรากฏรอบตัววชิรา ภาพของผู้คนในอดีตที่ตกเป็นเหยื่อของการทดลอง ภาพของรัฐบาลที่ซ่อนความจริงไว้ใต้ภูเขา ภาพของเด็กๆที่เกิดจากโครงการลับโดยไม่มีแม้แต่สิทธิ์เลือกชีวิตตัวเอง วชิระน้ำตาไหลร่างเขาสั่นเทา มันไม่ใช่แค่พลังมันคือโซ่ตรวน ผู้พันวินัยพยักหน้า แต่ลูกมีสิทธิ์เลือกจะเป็นจุดจบของมันหรือจุดเริ่มต้นใหม่ เสียงของดร.วิทยาดังขึ้นจากรอบทิศ อย่าให้ความรู้สึกมาทำลายสิ่งที่เราใช้เวลาทั้งชีวิตสร้าง ระบบนี้จะรักษาสันติภาพจะควบคุมอาชญากรรมจะสร้างโลกที่ไม่มีความไม่แน่นอน ภาพของอนาคตฉายออกมาตรงหน้า เมืองที่เป็นระเบียบผู้คนที่ไร้ความขัดแย้ง แต่ไม่มีแววตาไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีอิสระ วชิระหันมองพ่อ ถ้าผมทำลายมันอะไรจะเกิดขึ้น ผู้พันวินัยหายใจลึก บางคนจะเกลียดลูกบางคนจะขอบคุณแต่ลูกจะเป็นอิสระจากเงา แสงในมือของวชิระเริ่มรวมตัวกัน พระเครื่องแตกออกเผยให้เห็นแกนพลังสีทองที่เต้นช้า หาหะ เขายกมันขึ้นเหนือหัว แสงสีขาวเริ่มหมุนรอบตัวเขาเร็วขึ้น เสียงของดร.วิทยาดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าทำตอนนี้ระบบจะล่มทั่วโลกทุกประเทศที่ลอกแบบไปจะตกสู่ความโกลาหล วชิระหลับตาแน่น แล้วปล่อยพลังทั้งหมดเข้าสู่แกนกลาง เสียงระเบิดของแสงครั้งสุดท้ายทำให้ทุกอย่างสั่นสะเทือนเหมือนทั้งจักรวาลกำลังหายใจแรงครั้งสุดท้าย จากนั้น ทุกอย่างก็กลายเป็นเงียบสงัด เขากลับมายืนอยู่ในห้องเดิม แต่ไม่มีแสงสีแดง ไม่มีทหารกล ไม่มีดร.วิทยา ห้องว่างเปล่ามีเพียงเมรินที่นั่งพิงกำแพง เธอลืมตาขึ้นช้าๆเมื่อเห็นวชิระ เธอเลือกแล้วใช่ไหม เขาพยักหน้าเบา หาหะ ผมไม่ได้เลือกอำนาจผมเลือกมนุษย์ เธอยิ้มทั้งน้ำตา งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาที่โลกจะเริ่มถามหาความจริง แล้วเสียงสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นจากระบบที่ยังเหลืออยู่ พร้อมเสียงประกาศแผ่วเบา หน่วยเงาแตกกระจายข้อมูลหลุดเข้าสู่ระยะเปิดเผยลำดับศูนย์ เสียงประกาศเงียบลงทิ้งไว้เพียงเสียงลมหายใจหนักๆของทั้งสองคน เมรินพยุงตัวลุกขึ้นเดินเข้ามาข้างวชิระที่ยังคงยืนอยู่กลางห้องเงียบงัน ข้อมูลทุกอย่างกำลังถูกปล่อยสู่โลกภายนอก เธอพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่ในแววตาเต็มไปด้วยบางอย่างที่ใกล้เคียงกับความหวัง วชิระพยักหน้าเบา หาหะ ประชาชนต้องรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในเงามืด เขาเดินไปยังหน้าจอควบคุมที่ยังคงกระพริบเบา หาหะ ภาพดาวเทียมขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าเครือข่ายที่เคยปิดซ่อนตอนนี้เปิดสู่สาธารณะ ข้อมูลของโครงการเงาภาพถ่ายฐานลับรายชื่อผู้สูญหายและบันทึกเสียงคำสั่งจากอดีต ทั้งหมดหลุดออกจากกรง ถูกปล่อยให้โลกได้ตัดสิน วชิระมองจอเงียบๆก่อนจะพูดกับเมริน ตอนเด็กๆผมคิดว่าพ่อเป็นฮีโร่แล้วผมก็ถูกสอนให้ลืมเขา แต่วันนี้ผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้หายไปไหนเขายังอยู่กับผมในสิ่งที่ผมเลือกจะเป็น เมรินยิ้มจางๆน้ำตาคลอ เขาจะภูมิใจแน่นอน ทันใดนั้นจอภาพสุดท้ายดับลงเหลือเพียงแสงธรรมดาที่ส่องลอดผ่านประตูเก่า หาหะ แสงจากโลกภายนอกที่ไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป วชิระเดินออกจากห้องช้าๆสูดหายใจลึกกลิ่นอากาศภายนอกปะทะจมูกเขา เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า วันนี้ไม่มีเสียงคำสั่งไม่มีเครื่องจักรไม่มีเงาของอดีต มีเพียงเสียงของอนาคตที่กำลังเริ่มต้น พร้อมความจริงที่กำลังเดินทางไปสู่สายตาทุกคู่บนโลกใบนี้